สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหลอดไฟอัจฉริยะจาก LAMPTAN โดยที่หลอดไฟดวงนี้สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องมีหับ และสังเกตตรงมุมขวาบนจะเห็นว่าเป็นสินค้าที่ใช้ชิปของ tuya ซึ่งหมายความว่าสามารถใช้งานร่วมกับแอป tuya หรือแอป Smart Life ได้ รอบๆกล่องก็ประมาณนี้ครับ สินค้าได้รับมาตรฐานมอก.เรามาดูข้างในกล่องกันเลยครับ ในกล่องก็จะมีตัวหลอดไฟ 10 วัตต์ แล้วก็จะมีตัวคู่มือติดตั้งนะครับ และวิธีเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน และหลอดไฟนี้ใช้ขั้วมาตรฐาน E27 นะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนทำการเปลี่ยนหลอดไฟทุกครั้งให้ปิดสวิตช์ไฟก่อน ถ้าไม่มั่นใจให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ เมื่อเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยเราก็เปิดแอป Smart Life ขึ้นมาครับ จากนั้นให้กดปุ่มบวกตรงมุมขวาบน เลือก Lighting แล้วก็ให้เลือก Light Source เป็นแบบ Wi-Fi ครับ ให้แน่ใจว่าเราได้ทำการต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ จากนั้นก็กรอกรหัส Wi-Fi ลงไป เช็คให้ดีนะครับ ตัว Wi-Fi จะต้องเป็นตัว 2.4 GHz เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม next ครับ เราต้องทำการรีเซ็ตอุปกรณ์โดยการเปิดปิดสวิตช์ไฟ 3 ครั้งนะครับ จนตัวหลอดไฟเนี่ยกระพริบเหมือนในภาพนะครับ ต้องกระพริบเร็วๆแบบนี้ครับ ตอนนี้ตัวหลอดไฟก็อยู่ในสถานะพร้อมเชื่อมต่อแล้วครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่แอปแล้วก็ติ๊ก Confirm ครับ แล้วก็กด next เจอหลอดไฟแล้วครับ เร็วมาก เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ เราสามารถสั่งเปิดปิดหลอดไฟได้จากในแอปเลย ปรับตัวความขาวความเหลืองของตัวหลอดไฟได้ รวมถึงความสว่างของตัวหลอดไฟได้ครับ เรามาดูแท็บต่อไปแท็บ Color เราสามารถเปลี่ยนสีของตัวหลอดไฟได้ตามต้องการเลยครับ โดยที่ตัวสีเนี่ยจะมีมากถึง 16 ล้านสีเลยทีเดียวครับ แท็บต่อไปแท็บ Scene ครับ ตัวแอปก็จะมีการตั้งค่าแสงสีให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆครับ แท็บ Music โดยตัวสีของหลอดไฟเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามเพลงที่เปิดครับ เรามาดูความสามารถอื่นๆของตัวหลอดไฟกันบ้างครับ ฟังก์ชัน left time ซ้ายล่างก็จะมีไว้เพื่อตั้งเวลานับถอยหลังปิดไฟนะครับ ในตัวอย่างผมจะตั้งไว้ 1 นาทีนะครับ เรามาดูโหมดอื่นๆกันบ้างครับ คลิกที่ More กดที่ Plan เมื่อเรากดปุ่ม Add to จะมี 2 ตัวเลือกให้เลือกครับ Sleep Plan กับ Wake Up Plan โดยที่ตัว Sleep Plan เนี่ยจะสั่งให้หลอดไฟเนี่ยค่อยๆดับลงครับผมตามเวลาที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:15 น.นะครับ ผมก็ตั้งให้ตัว Sleep Mode เนี่ยทำงานตอนเวลา 17:17 น.ครับผม โดยให้ตัวหลอดไฟเนี่ยค่อยๆดับลงภายในระยะเวลา 5 นาทีครับผม นี่ผมมีการแก้ไขนิดนึงนะครับ ให้มันเริ่มทำงานตอน 5:16 น.ครับ จะเห็นว่าเมื่อมันถึงเวลา 17:21 น.นะครับ ตัวหลอดไฟก็จะดับลงครับ ตัว Wake Up Plan ก็จะทำงานเหมือนตัว Sleep Plan นะครับ แต่แทนที่หลอดไฟจะค่อยๆดับลง ตัวหลอดไฟก็จะค่อยๆสว่างขึ้นครับ มาดูโหมดต่อไปกันครับ จะเป็นโหมด Schedule ครับผม เราสามารถตั้งให้ตัวหลอดไฟเนี่ยเปิดหรือปิดก็ได้ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับผม อย่างอันนี้ผมก็ตั้งให้ตัวหลอดไฟเนี่ยเปิดตอนเวลา 5:23 น.นะครับ นี้เราก็จะมาลองตั้งให้ตัวหลอดไฟเนี่ยปิดตอนเวลา 5:24 กันนะครับ เลือกที่ Switch แล้วก็เลือกที่ Off เพื่อเป็นการสั่งให้ไฟปิดนะครับ โดยตัวโหมดนี้นะครับ เราสามารถตั้งให้มัน repeat ทุกวัน หรือว่าเฉพาะบางวันที่เราต้องการได้ครับ ถ้าเราอยากให้มัน repeat ทุกวัน เราก็ติ๊กตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยครับ ต่อไปโหมด Rhythm นะครับ โดยตัวโหมด Rhythm เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Schedule นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถปรับแสงกับสีของตัวหลอดไฟได้ครับผม ต้องระวังด้วยนะครับ แต่ละโหมดที่เราตั้งถ้าเวลาซ้อนทับกันอยู่เนี่ยตัวระบบจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อหลอดไฟกันนะครับ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้เปลี่ยนชื่อหลอดไฟทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานครับ อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อหลอดไฟเรียบร้อยครับ
และตัวอุปกรณ์ยังสามารถสั่งการด้วยเสียงผ่าน Alexa และ Google Assistant ได้
ก็ขอจบคลิปการรีวิวหลอดไฟอัจฉริยะจาก LAMPTAN ไว้เท่านี้นะครับ สนใจสินค้าหรือว่าดูรายละเอียดสินค้าเนี่ยสามารถดูใน description box ได้เลยครับ
ติดตามรีวิวสินค้า Smart Home ใหม่ๆ ได้ที่เพจ Facebook และ Channel YouTube ของ Homeo